สวัสดีค่ะ ร้านแพรวรับเหมานะคะ วันนี้เรามาแนะนำแผ่นคุณภาพนะคะ ตัวแรกเลยจะเป็นงานแผ่นหลังคาไวนิลนะคะ แผ่นไวนิลเนี่ยเป็นแผ่นหลังคาคุณภาพที่ลูกค้านิยมสูงสุดนะคะ ตอนนี้ ทำไมลูกค้าถึงนิยมก็คือ แผ่นไวนิลเนี่ยทำให้บ้านเย็นนะคะ ด้วยด้วยวัสดุคุณภาพของแผ่นเนี่ยก็คือ แผ่นเนี้ยเขาจะมีความหนาและกันความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยคงทนนาน และใต้แผ่นหลังคาไวนิลเนี่ยค่ะเขาจะมีความหนา อยู่ ส่วนหลังคาแผ่นสมาร์ทรูฟเนี่ยเป็นหลังคาคุณภาพที่เหมาะมากสำหรับการใช้งานโดยรวมทั่วๆไปนะคะ ทั้งหน้าบ้านหลังบ้าน ข้อดีของเขาก็คือราคาประหยัดนะคะ แล้วก็กันความร้อนได้ดีค่ะ ไม่เป็นสนิมนะคะ เสียงไม่ดัง กันความร้อนได้ดี แล้วก็ราคาย่อมเยานะคะ เวลาทำหลังบ้านเนี่ยก็จะทำให้บ้านเย็นนะคะ วัสดุของแผ่นเนี่ยเป็น ยู พี วี ซี นะคะ และตัวต่อมาก็คือเป็นแผ่นหลังคาดีไลท์ ตัวนี้จะเป็นแผ่นหลังคาโปร่งแสง นิยมทำในพื้นที่ที่ต้องการให้มีแสงสว่างเข้าได้นะคะ หลังคาดีไลท์เนี่ยเป็นไฟเบอร์กลาสนะคะ จะมีคุณภาพสูงค่ะ ตัวนี้อายุการใช้งานเขา สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเลยนะคะ คือถ้าลูกค้าสนใจในเรื่องของคุณภาพและความสวยงามของสีที่มีให้เลือกหลากหลายนะคะ ก็แนะนำเป็นแผ่นหลังคาดีไลท์ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะทำงานได้หลากหลายประเภทนะคะ วัสดุของแผ่นก็มีสีให้เลือกเยอะค่ะ หลังคาดีการ์ดเนี่ยก็เป็นแผ่นหลังคาคุณภาพนะคะ เป็นแผ่นเรียบ ก็เป็นไฟเบอร์กลาสเหมือนกัน แต่คุณสมบัติของเขาคือสามารถที่จะโชว์งาน ได้นะคะ ก็จะมีความโปร่งแสง แต่มีสีให้เลือกเนี่ยก็คือมีสามสีนะคะ ก็เป็นสีออกโทนฟ้า ฟ้าคราม แล้วก็เป็นโทนทึบแสงนะคะ ออกสีเทาๆ ก็จะมีให้เลือก แผ่นหลังคาเมทัลชีทนะคะ ตัวนี้จะเป็นแผ่นหลังคา ที่ใช้ทั่วๆไปที่ช่างรู้จักกันหรือลูกค้ารู้จักนะคะ ตัวนี้ราคาเขาก็จะประหยัดนะคะ แต่ข้อระวังของเขาก็คือในเรื่องของเสียงนะคะ เวลาฝนตกเนี่ยก็จะเกิดเสียงได้นะคะ แล้วก็ความร้อนที่จะลงมาใต้แผ่นนะคะ ก็เลยจะต้องใช้ฉนวนกันความร้อนในการติดตั้งใต้แผ่นนะคะ เพื่อทำให้ ใต้แผ่นหลังคาเนี่ยเย็นขึ้นนะคะ แต่ข้อดีก็คือในเรื่องของราคาที่ประหยัดนะคะ ก็สามารถติดตั้งได้ง่ายค่ะ แผ่นตัวนี้ เมทัลชีทเนี่ยเขาก็ทำจากแผ่นเหล็กนะคะ เคลือบอลูซิงค์นะคะ ก็มีสีสันให้เลือกนะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย ร้านแพรวก็จะมีงานรางน้ำไวนิลคุณภาพนะคะ ติดตั้งให้ แล้วก็มีงานระแนงไม้นะคะ ที่เราเลือกใช้ไม้ระแนงของ Conwood เอส ซี จี นะคะ เพื่อให้มีความแข็งแรงนะคะ สามารถกั้นแนวรั้วแนวผนังนะคะ ก็ไม่ต้องไป ใช้งานก่อปูนนะคะ ติดตั้งได้ง่ายค่ะ แล้วก็ได้ความสวยงาม อันนี้ก็เป็นงานพื้นระแนงนะคะ พื้นระแนงคุณภาพ ความหนา ยี่สิบห้า มิลนะคะ มีความแข็งแรงนะคะ ทำให้บ้านเย็นค่ะ แล้วก็จะดูร่มรื่นนะคะ เป็นธรรมชาติ มีความสวยงามนะคะ แล้วก็จะน่าอยู่อาศัยมาก ถ้าเราใช้พื้นระแนงตรงนี้นะคะ จะต้องใช้เทคนิคในการติดตั้งที่ค่อนข้างละเอียดนะคะ ถ้าท่านใดสนใจงานของร้านแพรวก็สามารถติดต่อได้นะคะ ตามเบอร์นี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ